พี่ครับถ้าเราไม่รู้ว่าภพสุภะมีอิทธิพลอะไรบ้าง นี่คือเทคนิคชั้นสูงเลยนะ ภพที่รายล้อมสุภะเอาสุภะเป็นแกนกลางภพที่รายล้อมสุภะทั้งหมดนะครับจะเป็นตัวบอกสัมพันธ์กับสุภะ สุภะสัมพันธ์กับงานไหม เพราะงานยศตำแหน่งเกิดจากงานหน้าที่รับผิดชอบจริงไหม สุภะสัมพันธ์กับสัจฉะไหม สุภะมันแปลว่าการสังคมด้วยนะก็ต้องมีเพื่อนฝูงสุภะมีผลประโยชน์ไหม ใครล่ะที่สุภะ มันมีทั้งผลประโยชน์และมันก็นำมาซึ่ง ปัญหา เรื่องราวความวุ่นวายก็แล้วแต่ยิ่งมีชื่อเสียงเครดิตมากความวุ่นวายเดือดร้อนก็จะมาก อ่ะมันขยับเรื่อยๆเอาสุเอากัมมะเป็นตัวตั้งกลางแล้วแสดงว่าภพรายล้อมทั้งหมดเนี่ย เอาก็มาอธิบายว่ากัมมะมันสัมพันธ์อะไรบ้างเพราะกัมมะจุดยืนในเรื่องการงานย่อมมีลำดับขั้นของการทำงานจริงไหม ก็คือยศตำแหน่งหน้าที่ต้องรับผิดชอบจริงไหม และการทำงานจะมีเงินเดือนต่างตอบแทนจริงไหม และในกัมมะในนะครับจะมีผลประโยชน์ตอบแทนกับมันอยู่ด้วย และในกัมมะจะมีอะไรรู้ไหม พวกบุคคลร่วมองค์กรเพื่อนในองค์กร และกัมมะจะมีบุคคลที่นับถือ ผู้ใหญ่เจ้านายเจ้าของหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะรายล้อมนะการงานจะมีปัญหาในอนาคตมันก็เกิดจากผลประโยชน์รายล้อมจากคนพวกนี้เรื่องราวพวกนี้ทั้งหมดถ้าในเรื่องงาน ถ้า ดูใหม่นะ เอาปุตตะเป็นหัวใจบ้าง แสดงว่าภพล้อมก็จะมีอะไรปิตามาตาโภคาอลิทาสาพระ พยายะลาภพันธุเห็นไหม เรื่องราวที่จะผูกพันกับภพปุตตะมีอะไรบ้างถ้าเรานึกอยู่ๆนึกไม่ออกนะเราก็ดูสิว่าอะไรที่มันล้อม ภพเจ็ดตัวถูกวางมาด้วยกุศโลบายที่ละเอียดและลึกซึ้ง ดูครับปุตตะลูก เป็นที่สืบพันธุ์ไหม ก็แปลว่ามาจากอะไรสายเลือดไหมพันธุเห็นไหมครับสายเลือดตรงนี้ครับเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนปู่เหมือนย่าเหมือนตาเหมือนยายไหม ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่ให้มาสุดท้ายก็ไม่ไม่พ้นใคร ลูก นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จก็จริงแต่ก็นำมาซึ่งอะไร ปัญหา แล้วลูกตรงนี้นะครับพยายะคืออะไร การเจ็บป่วยความเดือดร้อนนำปัญหามาให้พ่อแม่ไม่รู้จักจบจริงไหมครับ และเราก็ยังต้องทาสาแปลว่าเหนื่อย เราก็ยังต้องเหนื่อยดูแลลูกกว่าเขาจะรับผิดชอบตัวเองได้ดี ดังนั้นอ่ะปุตตะเป็นยังไงสัมพันธ์กับอะไรบ้างก็ดูในภพรายล้อม คราวนี้ลองดูใหม่สหัชชะ เป็นตัวตั้งบ้าง สาชะเป็นตัวตั้งคราวนี้ลองดูนะครับสาชะเป็นตัวตั้งแสดงว่าหินะทนังปิตาพันธุลาภกรรมะสุภกดุมพะ เพื่อน ได้คุณงามความดีจากเพื่อนหรือได้ความเดือดร้อนจากเพื่อนก็หนีไม่พ้นเรื่องราวรายล้อมเห็นไหมเพื่อนบางครั้งก็สร้างอะไร หีนะ มีผลประโยชน์ร่วม นึกออกไหมครับบางคนก็เป็นรุ่นพี่บางคนก็ผูกพันกันเหมือนญาติ ลงทุนร่วมกันทำงานร่วมกันนึกออกไหมครับกินเที่ยวใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็พวกนี้พบตรงหมวกก็จะลายล้อมและขยายในความเป็นเพื่อนได้เสียอะไรกับเราบ้าง ถ้าเป็นหีนะ ก็เสียเงินเสียทองเดือดร้อนวุ่นวายนึกออกไหมครับหีนะก็ได้ บางคนนะครับคาดหวังผูกพันสนิทกันเหมือนญาติ นึกออกไหมครับบางคนเป็นผู้ใหญ่แก่กว่าเพื่อนรุ่นพี่ก็นับถือเป็นเหมือน ปิตาหรืออะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นตรงเนี้ยมันจะซ่อนไว้หมด อ่ะลองดูอลิอยู่ตรงกลางบ้าง ปัญหาร้อยแปดอลิแปลว่าศัตรูคู่แข่งความเดือดร้อนวุ่นวายของชีวิตเรา มาจากอะไรบ้าง คนรักก่อนเลย เนี่ยครับลูกหลานบริวาร แฟน เนื้อออกใช่ไหมครับเนี่ยลูกหลานบริวารแฟน ญาติผู้ใหญ่ เนี่ยพยายะเดือดร้อนวุ่นวายเบียดเบียน นึกออกไหมครับทรัพย์สินการเบียดเอา ทุกอย่างพวกนี้มันแปลว่าอะไรไหมครับอลิเกิดจากอะไรบ้างปัญหาทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งปัญหาและใครนำมาซึ่งปัญหาอลิบ้างคนพวกนี้ พร้อมจะเป็นอลิเบียดเบียนสร้างปัญหาให้ได้หมดนี่คือมันกล่าวว่าเทคนิคการขยายความว่าอลิมันแปลว่าศัตรูคู่แข่งภาระปัญหาความเดือดร้อนความเดือดร้อนนี่มาจากใครได้บ้าง ญาติผู้ใหญ่ลูกหลานลูกหลานบริวารคนรัก นึกออกไหมครับการเดือดร้อนเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหลักประกันชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ถ้าคนพวกนี้สร้างปัญหาให้ มันเป็นตัวหาเลยว่าอลิมันคืออะไรได้บ้าง สมมุติ เอาปิตาพบที่ลายล้อมปิตาก็ทนังสาชาพันธุปุตตะมาตาปิตา สมมติพ่อ ก็ต้องคู่กับแม่เห็นไหมครับ พ่อก็ต้องคู่กับสมบัติเพราะเกิดก่อนเนอะไหมครับมีความพร้อมก่อน พ่อก็ต้องคู่กับญาติ พ่อก็ต้องมีลูกมีหลาน พ่อก็ต้องมีสังคมการสังคม เนอะไหมครับพวกนี้จะเป็นบุคคลที่ลายล้อมพ่อทั้งหมดเลย มันก็จะพอกองให้เห็นได้ลำดับหนึ่งว่าถ้าปัญหาปัญหามันจะเกิดลายล้อมจากพ่อมันจะมาจากสายไหนอะไรได้บ้าง นะอันเนี้ยกุศโลบายของการตั้งดวงที่ครูเขาวางไว้ให้ แต่ฐานตรงนี้นะครับมันเป็นภพซ้ำซ้อนนะอัตมะอัตตะขยายอัตตะตนุทาสาก็คือขยายทาสา สิทธิโชคก็ลาภะโภคสมบัติก็โภคามหาโจรอุบาทเนี่ยครับก็พวกนี้ภพชนเสียอุปถัมภ์มีค่าเท่ากับสุภะสักกะเท่ากับสาชะยาติเท่ากับพันธุธนาธนังก็ตัวเดียวกันเคหาก็โภคาตัวเดียวกันนาวังก็พันธุลดลาการเดินทางภาริยังก็ปัตตนิ แสดงว่าฐานที่แปดที่เก้าขยายในฐานที่หนึ่ง สอง สามเท่านั้นเอง ดังนั้นน่ะตอนนี้ค่อยๆอ่านพื้นดวงให้ได้ก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงจริงๆนะครับในการเรียนดวงที่ดี นิสัยโชคนะ เวลาเราเรียนดวงเรากลัวเราทายไม่แม่นแล้วไม่เก่งเราชอบทายพื้นดวง แต่รู้ไหมครับลูกค้ามาจริงๆอ่ะลูกค้าต้องการอะไร อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาการพยากรณ์สำคัญกว่า แล้วพื้นดวงนะครับมันไม่ได้แม่นทุกคนแต่เวลาเราเรียนดวงเราชอบคาดหวังว่าดวงมันต้องแม่นพื้นดวงสิ แต่มันไม่จริงเพราะอะไรรู้ไหมในรหัสดวงนี้นะครับประชากรโลกใช้รหัสดวงนี้ร่วมกันยี่สิบล้านคน จำไว้นะครับรหัสดวงนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จนถึงเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันมีทั้งหมดเขียนได้นะสามร้อยสี่สิบสามรูปแบบเท่านั้นเอง สามร้อยสี่สิบสามรูปแบบมันหมายความว่า มันมีแค่เนี้ย แต่ต้องใช้กับคน เจ็ดพัน ล้านคนน่ะแสดงว่าหนึ่งรูปแบบดวงใช้ประชากรร่วมกันยี่สิบล้านคนเยอะเกิน แสดงว่าดวงมันไม่ได้เสถียรนะอ่านดวงเป็นแนวทางแต่อ่านจังหวะชีวิตที่เป็นคือความจริง ดังนั้นดูในสิ่งที่เขาจะทำดูในสิ่งที่เขาพร้อมด้วยใช้ดวงมันเป็นแค่อะไรรู้ไหม การตั้งรับกับชีวิต แต่จะตั้งรับยังไงนั่นคือชีวิตของแต่ละคนมีความพร้อมแค่ไหนข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ไม่ต้องอะไรมากรหัสดวงเดียวกับโชค ก็ไม่ได้ทำร้านเพชรนะ ดวงเดียวกับโชคบางคนก็รวยกว่าบางคนก็จนกว่า ไม่ต้องอะไรมาก บางคนเกิด ห้าธันวาสองสี่เจ็ดศูนย์ ยศสูงที่สุดในโลก รวยที่สุดในโลกมีอำนาจวาสนาสูงสุดในโลกมีค่าราชบริพารมากที่สุดในโลก มีทักษะความสามารถมากที่สุดแต่เสียชีวิตแล้ว รหัสดวงสองหนึ่งสี่อย่างเงี้ย แต่ตอนท่านเกิดคนที่เกิดรหัสดวงหรือคนที่ใช้รหัสดวงสองหนึ่งสี่ก็เยอะแยะ ดังนั้นคนรหัสดวงสองหนึ่งสี่ไม่ได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทุกคน เพราะคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันมาจากรากเหง้าหรือกำพืชเดิมของเขาว่า เขามีเชื้อสายอะไรมาเขามีเลือดที่สืบสันติกันมาเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นอันนี้ก็ต้องอะไร ดังนั้นนะครับการมองดวงที่จำไว้นะมันเหมือนการโคลนนิ่ง ต้นสนต้นนี้เป็นต้นแม่เอามาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออยู่สามต้น แสดงว่าทุกอย่างจะต้องเหมือนต้นแม่เป๊ะๆเลยมั้ยเพราะมาเอามาโคลนนิ่งเข้าใจไหมครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ยอดเขากลางเขาและที่ราบ เอาต้นสนนะปลูกในวันเดียวกันก็เหมือนเกิด ต้นแรกบนยอดเขาต้นที่สองกะเชิงเขาต้นที่สาม ที่ราบนึกออกใช่ไหมครับถามว่าต้นสนต้นใดปลูกแล้วอยู่สูงที่สุด ต้นที่ปลูกบนยอดเขาก็เหมือนว่าเกิดมาปุ๊บมึงก็อยู่บนอะไรเลย ยอดเขาเลยต้นที่อยู่กลางเขาต้นที่อยู่ที่ราบก็แบ่งเป็นอะไรรู้ไหมชนชั้นผู้นำอยู่บนยอดเขาคหบดีเศรษฐีคนรวยก็อยู่กลางเขาไพร่ อยู่ตีนเขา แต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เหมือนว่าปลูกวันเดียวก็เหมือนเกิดวันเดียวกันไหม แต่ด้วยความที่เกิดมาต่างเผ่าพันธุ์ต่างพ่อแม่ต่างสายเลือดต่างฐานนันดร ดังนั้นคนรหัสดวงเดียวกันก็ไม่ได้มีศักยภาพเท่ากัน โง่ฉลาดก็ต่างกันสมมุติณวันนี้มีคนเกิด เอธิโอเปียก็มีคนเกิดนะ อเมริกาก็มีคนเกิดนะ แต่เกิดอเมริกาน่าจะได้ค่าครองชีพพื้นฐานที่รัฐดูแล เกิดเมืองไทยก็มาลุ้นตุ้มๆต่อมหน่อยว่า เป็นว่าพ่อแม่มีสัญชาติไทยไหม แต่ถ้าเกิดเอธิโอเปียนี่เป็นไงบ้างก็ไม่มีจะแดกเหมือนเดิม แสดงว่า อย่าหลงกับมันว่ารหัสดวงกำหนดชีวิต จุดยืนชีวิตกำหนดรหัสดวง จุดยืนชีวิตจะเป็นตัวดึงศักยภาพของรหัสดวงดังนั้นอ่านรหัสดวงคือช่องทางที่จะมาขยายจุดยืนชีวิตแต่ละคนให้ละเอียด แสดงว่าใช้ดวงเป็นการดึงศักยภาพชีวิตแต่อย่าใช้ดวงเป็นการครอบชีวิตนะ แค่นั้นเอง อ่ะแผ่นต่อไป ดวงตัวอย่างที่สอง เจ้าชะตาอายุห้าสิบสามอายุห้าสิบสามจรออกมานะครับจะตกที่พันธุให้วงที่เลขหกฐานที่สอง ย้ำกับเลขเจ็ดในฐานที่หกแล้วขีดเส้นโค้ง อยู่บนฐานสิบสี่ แสดงว่าใช้ปากกาอีกสีนะครับวงที่เลขหกทนังหกพันธุหกสุภะหกโภคสมบัติแล้วก็หกสักกะ แล้วก็ใช้ปากกาอีกสีหนึ่งวงเจ็ดที่ปิตาเพราะมันย้ำเจ็ดเจ็ดที่ปุตตะเจ็ดที่กัมมะ เจ็ดที่อุปถัมภ์และเจ็ดที่นาวัง เราจะทายอะไรได้บ้าง พี่รู้ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะนิดหนึ่งนะการเริ่มต้นในการเป็นหมอดูมันยากมันยากตรงไหนรู้ไหม พี่ชอบ โชว์โง่ นั่งแล้วทายพูดเป็นต่อยหอยเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าฉันทายได้แล้วแม่น มันเปิดโอกาสให้พี่พร้อมจะทายผิดหรือทายใกล้เคียงแฉลบแล้วพี่ก็ต้องแถ พยายามให้รู้สึกว่าฉันทายแม่นแล้วก็ถูก จริงๆนะครับการจะทายดวงให้ดีนะครับรับฟังปัญหามาก่อนเลย ปกติ ถ้าจะดูดวงกับพี่อะ อะไรเนอะถ้าเป็นโชคนะครับ มีปัญหาเลยหรือเปล่าถ้าไม่มีปัญหาไม่ต้องมาเสียเวลาดูนะครับเปลืองเงินโชคก็จะพูดอย่างนี้ไปเลย แสดงว่าทุกคนที่มาดูดวงล้วนจะมีปัญหาดังนั้นโชคก็ถามว่าแล้วมีปัญหาอะไรล่ะที่จะเข้ามาถามหรือขอคำปรึกษา โชคก็คำถามตั้งแล้วโชคก็อ่านดวงใส่คำถามเขา โชคไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายว่าแม่นไหมก็ต้องมานั่งโชว์ เพราะสุดท้ายโชคต้องบอกไว้ก่อนนะมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่ปรึกษาขึ้นไม่ใช่มุมหมอดูเป็น มุมหมอดูเป็นนะครับก็จะทายเป็นต่อยหอยสุดท้ายก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็จะบอกว่าเนี่ยชีวิตคุณก็ประมาณเนี้ย ถ้าลูกค้าเถียงมันก็ไม่ใช่นะพี่อย่าเถียงสิก็ดวงมันบอกว่าอย่างนี้อ้าวเหี้ยชีวิตกูกูต้องรู้ดิ ดังนั้นหมอดูก็จะพยายามคิดว่าความศักดิ์สิทธิ์ตัวเองหรือวิชาครอบลูกค้าว่าห้ามเถียงเนี่ย สมมุตินะโชคเจอมาเจอมาเลยกับชีวิตเลยนะ เนี่ยดวงทำแท้งเนี่ยต้องเคยทำแท้งมา กูยังไม่เคยมีผัวเลยแล้วจะบอกให้กูทำแท้ง ลูกค้าพูดอย่างนี้เลยนะก็เนี่ยดวงทำแท้งถึงไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวก็ต่อก็ต้องทำแท้งอยู่ดีอ้าวแช่งเขาอย่างนี้สัตว์เอ้ย ไม่ไม่ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้น เพราะเลยไหม skill พื้นฐานของคนที่จะเป็นที่ปรึกษายิ่งต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีคำพูดที่แคบ skill คนที่หมอที่จะเป็นที่ปรึกษานะยิ่งกว้างสังคมยิ่งสูงอะไรคำแนะนำก็จะยิ่งกว้าง สุดท้ายนะครับฟังไว้ก่อนศาสตร์ยังศักดิ์สิทธิ์เท่าเดิมแต่ความศักดิ์สิทธิ์จะต่ำค่าหรือสูงส่งอยู่ที่ผู้ใช้ศาสตร์คือทักษะการศึกษาและการดำเนินชีวิต ดังนั้นถ้าเจอหมอดูที่การศึกษาไม่ได้สูงสังคมแคบๆก็จะยึดติดกับมันว่าดวงต้องเป็นนะเอาดวงไปศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรรู้ไหมตัวเองไม่มีจุดขายก็ต้องขายศาสตร์แทน แต่เจอคนที่สำเร็จมากๆเขารู้แล้วว่าความสำเร็จเกิดจากอะไร เขาเอาดวงเป็นแค่ความน่าเชื่อถือแต่เขาเอาทักษะและความจริงชีวิตมาเป็นตัวปรับใช้กับชีวิตมากกว่าดวง ดังนั้นดวงนี้นะครับโชคบอกไว้ก่อนนะเขาเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือ ใช้คำว่ารวยมากแต่ งานเยอะภาระก็มาก เขาเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือที่ปทุม เขามาถามว่าธุรกิจการงานเขาเป็นยังไงบ้าง โชคก็บอกว่าปีนี้หกย้ำเจ็ดธนังปิตาพันธุปุตตะสุภกรรมะ มันขึ้นในเรื่องงานเรื่องเงินทองเรื่องอะไรต่างๆค่อนข้างดีเห็นไหมครับแล้วอยู่บนฐานจักรพรรดิ เหนื่อยแต่ได้ถึงได้บอกว่างานเยอะมากเหนื่อยมากแต่ปัญหาก็มากเพราะจักรพรรดิเนี่ยมันแปลว่าต้องเหนื่อยก่อนแล้วจึงจะได้ได้แล้วถามว่าคุ้มไหมคุ้มยังไงฐานดีไหมปีนี้สิบสี่ ต้องทายดีนะ อุปถัมภ์เข้ามาด้วยเพราะอะไรหกย้ำเจ็ดเห็นไหมมีอุปถัมภ์ด้วย นาวังก็แปลว่านาวังกัมมะเห็นไหมเขาทำถูกต้องนะตามดวง อู่ต่อเรือเห็นไหม ยานพาหนะรถเรือเมเรือแพเห็นไหมครับดาวเสาร์ดาวเสาร์ไม่ได้แปลว่าเก่านะหรือมือสองนะแปลว่าใหญ่ เสามันแปลว่าธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ เงินดาวศุกร์ก็แปลว่าการเงินด้วยไหมเงินสุภะอย่างเงี้ยก็แปลว่าเข้ามาตลอดเครดิตหรือกระแสของของตลาดอะนิยมในอู่เขาเป็นไงบ้างดี แต่รู้ไหมครับเรือลำหนึ่งใช้เวลาต่อหกเดือนแปดเดือน ใช้เวลานานผลคืออะไรเงินหมุนเป็นไงบ้าง หมุนเงินเหนื่อย บางครั้งนะครับเวลายกขึ้นล่องน้ำแล้วอ่ะ มันก็ต้องรอลงนึกออกไหมครับสามล่องน้ำที่เขาทำไว้เต็มๆอ่ะมันก็ต่อกันวุ่นวายไปหมด เขาต่อเหมือนเรือโยงอะครับเรือลากจูงเรือลากโป๊ะอะ ก็จะต้องเรือลำเล็กก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เครื่องจะแรงมาก ปัญหาบ้างคือนำเข้าเครื่องสั่งเครื่องมาช้าบ้างอะไรบ้างเครื่องพร้อมนั้นแต่ลูกค้ายังไม่พร้อมรับอะไรอย่างเงี้ยแต่งานเข้ามาตลอดเลยคิวยาว แต่บางครั้งนะครับเงินเคลียร์ไม่หมดก็ไม่สามารถปล่อยเรือได้เพราะบางครั้งบางคนเขามีนะครับซิกแซกอะไปกู้แบงก์หรือต่างๆแล้วแบงก์เพื่อเอามาผ่อนเรือนึกออกใช่ไหมครับแต่แบงก์ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านในงวดสุดท้ายงวดต่างๆก็เอาเรือออกไม่ได้ ก็ต้องค้างเงินที่เขาลงเครื่องไปตั้งแต่ละลำอ่ะ ห้าล้านเจ็ดล้านอ่ะมันก็ค้างไหม ดังนั้นถามว่าวางระบบให้ดี โชคบอกเลยว่าเก็บมัดจำสองก้อนแรกให้หนัก อย่างน้อยก้อนแรกต่อเรือนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครกล้าจ่ายก็ให้คิวก่อน แล้วไอ้งวดที่สองจะสามสิบห้าหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่างมัน และไอ้งวดสุดท้ายนะครับค่อยเก็บน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เพราะยังไงอ่ะ แค่ขาดทุนกำไรแต่กำไรก็ยังได้อยู่ ก็แก้ปัญหาอย่างนี้ไปดังนั้นดวงนี้ก็แปลว่าเขาวิตกในเรื่องการงานเขาว่า เขามองว่าธุรกิจมันจะเงียบๆไม่น่าจะไปรอดแต่โชคบอกว่ามันไปได้ดีและน่าจะได้ดีมากเพียงแต่ว่าจัดสรรให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมที่น่าจะไปได้ดี ลบดาวเสาร์ออกนะ ดาวเสาร์ไม่ได้เป็นดาวแห่งความทุกข์แล้วนะแต่เสาร์มันแปลว่า ธุรกิจเก่าของเขาเห็นไหมเกี่ยวกับนาวังแปลว่ารถเรือแพ ในการเดินทางอุปกรณ์เดินทางกัมมะเขาทำงานกัมมะนาวังอ่ะนึกออกไหมครับงานที่เกี่ยวกับการขนส่งเดินทางอ่ะเขาทำได้ดีมากมันจะส่งเสริมเขาให้ก้าวหน้าได้ดีเพราะเจ็ดอยู่บนมหาจักรพรรดิด้วยนะ โดยพื้นดวงของเขาไอ้อย่างเงี้ยมันได้แล้วที่สำคัญอ่ะลองมาดูให้ดีนะครับ หกก็อยู่บนฐานสิบห้าเพียงแต่ที่มันไม่ดีหนักๆนะครับ สองคู่เนี้ย หนักๆเลยนะ เพราะอะไรไหมจันทร์เสาร์พัดผ้า อาทิตย์กับอังคารคู่ศัตรู ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยดีแสดงที่ห่วงคือปีตรงเนี้ย เจ็ดอยู่บนฐานสิบนึกออกไหมครับเจ็ดย้ำหก ตอนเนี้ยหกย้ำเจ็ดฐานดีเข้าใจไหมแต่ปีหน้าเจ็ดย้ำหกดาวเรื่องเดิมพบมาเดิมนึกออกไหมครับ แต่ฐานมันเปลี่ยนไปแล้วถ้าปีนี้ยังทำให้ดีไม่ได้ปีหน้าถ้าปีนี้หนี้เสียเยอะ เอ็น พี แอล มากปีหน้านี่แคชโฟลว์เขาจะติด คดีความหรือต่างๆเนี่ยครับยังไงก็หนีไม่พ้นแน่เพราะปีต่อไปคดีมันมาแล้ว นึกออกไหมครับ เนี่ยหนึ่ง ฐานหกนึกออกไหมครับ มันไม่ดีแล้วเรื่องถ้าเราไปดูนะครับข้อพิพาทความขัดแย้งคดีหรือต่างๆจะเกิดขึ้นได้ง่ายและอลิก็แปลว่า